สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็วันเป็นวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ที่สวนปฏิบัติธรรมพุโพธิ์ อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็ได้มีการหล่อพระเป็นพระพุทธรูป นั่ง นำโดยหลวงพ่อพระครูสิทธิกิจจานุวัตร เจ้าอาวาสวัดทุ่งลาดหญ้าหรือหลวงพ่อเสิร์ชเรานะคะ สำหรับปีนี้ ก็จะมีพระอาจารย์ประยูร มาเป็นเจ้าสำนัก องค์ใหม่นะคะ ก็ ใครที่อยากจะมาปฏิบัติธรรม หรือรักษาศีลอุโบสถในช่วงวันเข้าพรรษาก็เชิญได้นะคะ ก็จะมีประมาณ ยี่สิบกว่าคน มันจะเป็นที่ที่สงบ เราตามมาดูบรรยากาศทั่วๆไปของ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพุโพนะคะ เป็นบริเวณที่ ก็ไม่กว้าง แต่ก็เต็มไปด้วยต้นไม้ ต้องมีความ ร่มเย็น เหมาะสำหรับในการปฏิบัติธรรมมากเลยนะคะ สำหรับปีนี้ก็จะมี หลวงพ่อพระอาจารย์ประยูร มาเป็นเจ้าสำนักรูปใหม่นะคะ การที่เรา จะมาปฏิบัติธรรมก็มีทั้ง ช่วง เข้าพรรษาเราก็จะมีการถือศีล รักษาอุโบสถศีลที่วัดนี้กันนะคะ
ครับลำดับต่อไปจะเป็นการถวายเครื่องสังเวย แด่เทวตาปีนะครับ นะโมเม สัพพเทวานังปฏิเปทูปะวุปานัง สักการะวันทนา
สำหรับวันนี้เราก็ได้เจอ
สวัสดีนะคะ
ญาติธรรม
วันนี้มาหล่อพระที่พุโพ
ที่มารักษาศีลอุโบสถกัน ทุกๆปีที่สำนักศูนย์ปฏิบัติธรรมพุโพนะคะ
สวัสดีนะคะ
ซึ่งก็มีประมาณ ยี่สิบกว่าคน บรรยากาศทั่วๆไปก็จะมี พ่อค้าแม่ค้าชาวตลาดค่ายสุรศรีเรานะคะ และก็ ชาวบ้านวัดทุ่งลาดหญ้าและบริเวณใกล้เคียง
สวัสดีสวัสดี
ก็สวัสดีกันนะคะสำหรับเพื่อนๆดีใจมาก
วาจากัมมังปัท
ที่ได้เจอกัน ก็ได้ช่าง
กินังปัทกินังมโน
จาก พม่า ซึ่งมาตั้งแต่รุ่นหลวงพ่อลำไย
กัมมัง ประโยชน์
ปลูกบ้ เป็นบ้านพม่า
ปทา คินานิกัตวานะ
พุโพนี้นะคะ
ปันตเตป
ช่วยกัน
ทาคิเน
ดีมากเลยนะคะสำหรับ
จ ยัน
ชาวพม่า
ทิยาโม
ไม่ว่ารุ่นไหนๆเขามีความเคารพนับถือใน
เรสัก ยานังนันทิวัตโน
หลวงพ่อท่านใหญ่มากก็เลย
เอวังตวัง
ร่วมแรงร่วมใจกัน บรรยากาศทั่วๆไปก็
อิจ ยาตชยมังคะเรอปราจิตปันรังเกสีเส
ดู ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเสริฐนะคะและหลวงพ่อที่มาร่วมร่วมกันอีก หลายสำนัก มาร่วมกันช่วยกัน อันนี้ก็เป็นคุณยาย แล้วก็เจอเพื่อนๆ
หิ้วทองกันหิ้วปูน
ที่มาช่วยกัน
อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ขยับ
ทอง
ร่วม
ตรงนี้สัก
เอาไว้ให้
แรง
นิดหนึ่ง
มีก่อน
ร่วมใจกัน
นะให้คนมาใหม่ได้มีโอกาสร่วมบุญด้วยนะครับ
หิ้วปูน
เอาสาธุครับ
ก็จะ
เราทำบุญคนเดียว
สนุก
เงียบคนเดียว
กับบุญที่เราได้แล้วก็ได้พบกับ
ครับวันนี้เราทำบุญกันเป็นร้อยคนนะครับ
เพื่อนๆ
อย่างน้อยๆเนี่ยเรา
ต่างคนก็ต่าง
ไปรอบนี้
มาร่วมบุญกัน ก็ขออนุโมทนากับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ
อ้าวตายแล้วเสียหน่อยนะ
เราก็มีโรงทานอยู่ แต่มีไม่มาก
เอาอีกครั้งหนึ่ง
ก็คงจะอาหารคงไม่พอกัน แต่ก็ไม่เป็นไร
หมดแล้ว
ต่างคนก็ต่างมีศรัทธาในการที่เรามาร่วมกัน สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ไว้สำหรับ
มีสุข
ที่พุโพเรานะคะ
เอาสมบูรณ์พูนสุข
บรรยากาศ
มั่งมีสีสุข
หิ้วปูนกัน ก็สนุกสนาน
มีเงินมีทองกองใช้จนน่าเบื่อครับ
คนแก่ คนสาว อายุมาก อายุน้อย ต่างคนก็ มีความ ปลื้มปิติปิติในการช่วยกันในครั้งนี้นะคะ ก็สาธุสาธุกับพวกพี่ๆน้องๆ ขอให้ทุกคน
มีความสุขความสงบร่มเย็นเป็นสุขนะ
ได้รับความสุขความเจริญในอายุวันนะ ทุกๆคนเลยนะคะ พอเราได้ร่วม
ก่อนกลับนะโยมนะทานข้าวกันก่อนหรือใครจะร่วมบุญกับหลวงพ่อเสริญอธิษฐาน
มือ ร่วมใจกัน หิ้วปูนก็ใกล้จะเสร็จแล้วก็
ผ้าห่มองค์พระอยู่ด้านหลังนะโยม
ได้มาร่วมกันถ่ายรูป
ถามกันได้นะ
ร่วมกันเอาไว้เป็นที่ระลึก
นะครับอธิษฐานกันได้
นายกอบต.ก็ให้เกียรติมาถ่ายรูปร่วมกัน พวกแม่บ้านทหาร และน้องๆที่ รักษาศีลอุโบสถกัน ไม่ได้เจอกันบางทีก็เป็นปี
อ้าวมาเร็วมีสอดตาโตอยู่นะ
บางทีก็ ไม่ได้เจอกันหลายเดือนก็คิดถึงกัน บุญใดกุศลใดที่เกิดจากการสร้างพระนะคะ ก็ขอให้ถึงกับทุกท่าน โดยเฉพาะชาวลาดหญ้าเรานะคะ ขอให้มีความสุข มั่งมีสีสุข อันนี้ก็พี่ชานรงค์กับป้าตา และเพื่อนสาวสวยยิ้มสวยมาก ก็กระเซ้าเย้าแย่กันไป สนุกสนาน อะไรที่ไม่ดีแล้วก็เราไม่ถือไม่สากัน เพราะถือว่าเป็นเพื่อนกันนะคะ
오늘은
อันนี้ก็เป็นพระอาจารย์เสริฐก็ได้สนทนากับ
하 늘이 아주 파래.
สหสมิตร
나의 앞에 있 는 네 모 습 도 눈 부시기만 해.
แล้วก็รูปท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งก็ ปั้นอยู่ที่ภูโพเรานะคะ
세상 은 따뜻해. 나의 곁에 있는 너로
ช่วงนี้ก็เป็นช่วง
변하지 않는 네 모습으로
ถวาย ปัจจัย
난 늘 행복 해.
เกี่ยวกับ
우리 같이 한 시 간들 때 론 힘든 적도 있어.
ของใช้ บางอย่าง แล้วก็ ปัจจัยที่
그 래도
ได้เตรียมเอาไว้ถวายพระที่ได้มาร่วม
우 린 늘 웃 어 주고 이해 했잖아.
สวด มนต์กัน
때론 오해하고 서로 미운 적
นี่ก็เป็นบรรยากาศ ซึ่ง
도 있지 만 시간 은 또 우릴 기다려 주고
ช่วยกัน ผสมปูน เทปูน ของพวกชาวพม่าที่ได้
지 켜 줬 잖 아. 내 게 너 의 존재 는
มาอยู่ที่พุโพ ก็หลายสิบปีแล้ว
마치 공기 와 같 아.
หลวงพ่อเสริฐท่านก็ ได้ใส่
아 침 창문 틈
เหรียญ
으로 날 비 추는
สตางค์ เงิน
햇살 과 같 아.
ทองแล้วใครๆก็ถวาย
시 간 이
ถ้าใส่ไว้ตรง เศียร
갈수록
ก็เคยพบพระ
나 에게 더 깊은 사랑이 되 어
บรรยากาศทั่วๆไปสดชื่นมากเลยนะคะ
언제나 나의 곁에 늘 있어줘.
สีเส
อ้าวยกเลยครับยกเลยส่งได้เลย
ปทวิโป กเร
อ้าวถามปุ๊บ
อภิเส เกสัต นังอากาปัตโต
내 곁 을 지 키 는 네 존 재로
ปโมทติสุนัตตัตตังสุมังค
난 늘 감사 해. 생각지 않은 많 은 일들 로 힘 든 적도 있 어.
ลังสุป กาตัง สุกันโนสุม
그래 도
โห
우린 늘 옆 에 있 어
โต จัตโตเยทางพระมจา
위 로 했 잖 아.
ริสุปันธากินากาย
때 론 혼 자이 고 싶은 맘도 없진 않 았 지 만
วาจากามังปันธากินังปันธากินังมโนกามัง
결 국 엔 또 우 린 하나 인 것을 알게 됐잖아.
เรื่อง
이제서야 모든 것은
สำหรับภาพนี้ก็เป็นภาพนิ่ง
달라진 거 야.
ของพี่ๆน้องๆที่ได้มา
길고 긴 시 간이 우리 에 게 느 끼 게 한 거야.
ร่วม อนุโมทนาสร้างพระกัน ได้มาถ่ายรูป
내 게 너 의 존재는 마치 공 기와 같 아.
เก็บให้ ก็รวมทั้ง หลายๆคน
아침 창문 틈
ที่เขา มาเจอกันก็
으 로 늘 비추는 햇
ยินดีดีใจกัน
살과 같아. 시 간 이 흐를수 록 넌 나에 게 더
ก็ขอให้ทุกคน ได้บุญในครั้งนี้ไป นะคะ
깊은 사 람이 되 어
เราได้เก็บบรรยากาศ การหิ้วปูน
언제나 나 의 곁 에
ที่ ในการสร้าง
늘 있 어 줘.
พระ ครั้งนี้นะคะ
내게 너의 존 재 는 마치 공기와 같 아.
เราก็ได้มาร่วมบุญร่วมอนุโมทนากัน ใครที่
아 침 창문 틈
อยากจะมาปฏิบัติที่สำนักสงฆ์พุโพก็มี
으 로 늘 비 추 는 햇살과 같아.
ช่วงปฏิวาส
시간 이 흐를 수 록 넌 나 에게 더 깊은 사 람 이 되 어
ก็คอยฟังข่าวจาก ทางเราวัดทุ่งลาดหญ้าจะมีประจำทุกปี ซึ่งก็มีทั้ง
언 제나 나의 곁 에 늘 있 어 줘.
คน ที่มาปฏิบัติ ก็เยอะพระก็เยอะ ใครที่สนใจก็รอติดตามฟังข่าวดูนะคะ
สาธุ สาธุ อ่าได้กระป๋องเลยนะ
สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีภาพประมาณนี้นะคะ เอาไว้โอกาสหน้าถ้ามีงานบุญงานกุศลที่เกี่ยวกับสำสวนสำนักปฏิบัติธรรมพุโพเราก็จะบอกให้นะคะ ก็ขอฝากเอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ จากสาธุChannel